จริงอภิญญาสมาบัติก็ ไม่ได้เป็นสิ่งที่ยากเกิน กำลังใจของคนที่เขาจะทำกันให้ได้นะ มันอาศัย เราต้องมีกำลังใจยิ่งใหญ่มากกว่าปกติหน่อย คือปกติเนี่ยเราอาจจะทำ เรื่องราวต่างๆก็ไม่ต้องใช้กำลังใจสูง แต่เวลาคนจะฝึกอภิญญาสมาบัติมันต้องใช้กำลังใจสูงหน่อย อุปสรรคมันมีให้เราเดินข้าม โมทนานะ นี่ถ้าเราไม่กล้าที่จะเผชิญกับอุปสรรค เราก็ยากที่จะข้ามมันไปได้ พอเจอหน่อยเธอก็เหมือนม้าที่ก็ฝึกกระโดดข้ามรั้ว แต่ม้าใจปอดหน่อยก็นะ เจอรั้วก็หยุดชะงักเลย ไม่กล้ายกเท้าข้ามเลยใช่ไหมล่ะ แต่ม้าใจกล้าหน่อยเขาก็กระโดด ข้ามได้อุปมาข้อนี้ฉันใดนะ คนฝึกอภิญญามันไม่ใช่ว่า มันจะไม่เจออุปสรรค มันมีอุปสรรคทั้งเรื่องของทางด้านจิตใจ มีอุปสรรคทั้งด้านเรื่องของทางร่างกาย มีทั้งสองอย่าง แล้วแต่ว่า มันจะมาทางด้านไหน นี่เวลาคนจะฝึกอภิญญาสมาบัติมันก็ต้องมีเรื่องกวนใจ เรียกกวนสมาธิ กวนให้เรานะคลายสมาธิ กวนเพื่อให้เรานั้นเบนเบนเบี่ยงเบนไปสนใจเรื่องอื่น เรียกว่า แต่เรามากังวลกับสังขาร ร่างกายอย่างนี้อภิญญาสมาบัติก็ฝึกยาก เพราะว่าเรื่องที่สำคัญของคนฝึกอภิญญาต้องไม่สนใจร่างกายนี้ให้ได้ อันนี้เรื่องสำคัญเลยนะ เพราะถ้าเธอสนใจร่างกายเธอแยกจิตออกจากกายไม่ได้ ถูกไหม ถึงคนฝึกอภิญญาจะไม่ได้เห็นร่างกายเป็นของไม่ดีหรือว่ายังไม่ได้ยอมรับนับถือว่าร่างกายนี้ไม่ใช่ของเขาไม่ใช่ของตัวเขานะ แต่ว่ากำลังใจที่จะไม่สนใจกับภาระที่ร่างกายกำลังกระทบต่อจิตใจเนี่ยเขาจะต้องผลักมันออกไป เอาแต่จิตมั่นคงอยู่กับ เรื่องใดเรื่องหนึ่งที่เรากำลังกำหนด เพื่อฝึกอภิญญา อย่างเช่นเราจะฝึก เดินบนน้ำเราก็ต้องกำหนด เขาเรียกกำหนดดินใช่ไหมล่ะ กสิณเอากสิณดินเป็นที่ตั้งเธอจะได้เดินบนน้ำได้ สนใจไหมล่ะฉันมีสระอยู่สองสามสระ เดี๋ยวเราฝึกเดินบนโฟมก่อน ประคองตัวให้ดีก่อนนะ เดี๋ยวดินมันจะประคองตัวไม่ได้ต้องฝึกเดินโฟมก่อน คือเรื่องอภิญญาไม่ใช่เรื่องที่เกินกำลังพวกเธอนะ ไม่ได้ของเกินกำลัง แต่เวลาเราเข้าอารมณ์วิปัสสนาญาณแล้วเนี่ย เราจะเริ่มไม่ค่อย เอากำลังใจไปใช้ที่จะหมกมุ่นอยู่กับ กำลังของจิตอย่างเดียว เราไม่อยากจะปล่อย ปล่อยสิ่งที่เรากำลังไม่อยากเจอทุกข์ เราไม่อยากไปวุ่นวายกับความทุกข์เราก็จะปล่อย เมื่อเราปล่อยปล่อยก็หมายว่าอารมณ์มันก็จะไม่หนักถูกไหมล่ะ พออารมณ์ใจเราไม่หนักปั๊บเราก็ชอบความที่จิตเราไม่หนัก อย่างเธอนั่งนอนพิจารณาอย่างนี้ ถ้าเธอนั่งทำสมาธิ จับภาพพระพุทธรูปก็ดีหรือจับนิมิตอย่างใดอย่างหนึ่งเธอก็ตั้งองค์ภาวนาทำนั่งทำสมาธิไป เธอคงทนต่อความเจ็บปวดของสังขารในระยะต้นๆไม่ได้นานเท่าไหร่ ใช่ไหมล่ะเพราะว่ากำลังใจของเธอ ยังยังทิ้งร่างกายไม่ได้ เธอก็ทนต่อความเสียดแทงของสังขารไม่ได้ แต่พอเธอมีวิปัสสนาญาณปั๊บเธอก็หันจับไปพิจารณาร่างกายเลย เออร่างกายไม่ดีว่ะร่างกายไม่ใช่สิ่งที่ทำให้เราเป็นสุขเลย นั่งก็เมื่อยนอนดีกว่า ก็นอนเลยไง ก็ไหนๆร่างกายมันก็ไม่ดีอยู่แล้วนั่งก็ไม่ดีนอนก็ไม่ดี หรือนั่งมันก็ตายนอนมันก็ตายก็นอนดีกว่าไม่ต้องมาทรมานมันทำอะไร ตายไปเราจะได้ไปไปนิพพานนาที เอาเธอปรงแล้วปุ๊บอภิญญาเกิดไหม ไม่เกิด <laughs> มันจะไปเกิดได้ยังไงล่ะ <laughs> ใช่ เจอพิจารณาเข้าไปขนาดนั้นแล้วไม่เกิดแล้ว ล้มตัวนอนหลับดีกว่าหลับปุ๋ยเลย ไอ้พิญญาก็นอนด้วยกัน <laughs> ฝึกไม่สำเร็จ อย่างนี้ไม่สำเร็จ งั้นคนที่เขาขึ้นอภิญญาสมาบัติเขาต้องเขาต้องพิจารณาในเรื่องตัดร่างกายตอนแล้วตอนต้นไปก่อน คือกายเนี่ย เป็นภาระของจิต กายทำให้เราจิตกระสับกระส่ายกายทำให้ใจของเราคอยคิดปรุงแต่งไปต่างๆนานา กายเสียดแทงทำให้เราคอยกังวลต่อความเสียดแทงของมัน คอยเจ็บคอยปวดคอยให้เรามึนหัวคอยให้เราทำให้จิตของเรามันกระสับกระส่ายไม่โปร่งใช่ไหมล่ะเอาก็มาจากร่างกายหมดเลย นั้นถ้าคนเขาคิดว่าถ้าจิตเขาห่างออกจากกายได้ เขาก็ไม่ถูกร่างกายรังแก ประทุษร้ายเขาใช่ไหมก็ต้องหัน กำลังใจก็ต้องเข้มแข็งกว่า คือเอาให้ได้ว่าฉันจะต้องออกจากมันให้ได้ฉันต้องแยกตัวออกจากมันให้ได้ ฉันต้องอยู่กับสิ่งที่ไม่ใช่กาย หมายความว่าอยู่กับนิมิตเนี่ยมันไม่ไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกับร่างกาย อยู่กับภาพพระพุทธรูปก็ดีอยู่กับนิมิตองค์แก้วก็ดีอยู่กับกสิณที่เป็นสีแดงสีเขียวสีเหลืองสีขาวหรือว่าน้ำดินลมหรือว่าแสงแสงสว่างหรือว่าแม้แต่ไฟเตโชธาตุนี่นะอะไรอย่างนี้เป็นต้น ทั้งหมดเนี่ย ถ้าจิตของเราคิดว่าถ้าอยู่กับสิ่งนี้ได้มากเท่าไหร่เราก็จะไม่เจ็บไม่ปวด ไม่โดนร่างกายรังแก ไม่โดนมันมาครอบงำเรา เขาก็ต้องแข็งใจสู้ไหม เอาก็ต้องสู้ สู้จะนึกมันตลอดสู้ที่จะกำหนดใจอยู่กับนิมิตตลอดเวลา จนมันมีความแก่กล้าขึ้นมา ไอ้ความแก่กล้าก็ตรงที่ว่าเพราะ ความสำคัญมันอยู่ที่ว่าถ้าจิตมันแก่กล้า หมายเอาว่า มันห่างจากกาย ความรำคาญที่ร่างกายมันให้กับเรามันก็จะทำร้ายเราไม่ได้ ถึงไหมล่ะมันทำให้เรามึนหัวไม่ได้ทำให้เราหงุดหงิดงวงเงียไม่ได้ทำให้เรารู้สึกไม่ปลอดโปร่งมันจะทำอะไรไม่ได้เลย มันจะไม่ทำให้เราต้องรับรู้กับความรู้สึกเจ็บปวดแข้งปวดขาปวดนู่นปวดนี่ไม่มี อันนี้เขาเรียกว่าเห็นทางหนี เรารู้วิธีหนีว่าถ้าเราอยู่กับนิมิตอย่างใดอย่างหนึ่งแล้วจดใจจ่อใจจดใจจ่ออยู่กับมันจนนิมิตมัน นิ่งดี จนนิมิตกลายกับสภาพเป็นสีอื่น จนนิมิตเริ่มสว่าง เริ่มเป็นผลึกเอาเธอ ทีนี้เธอช่วยจิตของเธอได้อย่างสบายแล้ว ตอนนั้นกายมีหรือไม่มีแทบก็ไม่มีความสำคัญเหมือนกับมันไม่มีกับเรา เรียกจิตกับกายแยกออกจากกันเด็ดขาด แล้วเธอเห็นประโยชน์ของเมื่อจิตออกจากกายบ่อยๆแบบนี้ปั๊บเธอจะรักการเจริญสมาธิกับนิมิตที่เธอจับไว้ไหม เอาเธอก็จะชอบใช่ไหมล่ะเธอชอบเธอก็จะนึกบ่อยภาวนาบ่อยจดใจจดใจจ่อกับมันบ่อยๆจนมันสามารถเข้าฌานออกฌานเข้าฌานออกฌานได้ ตลอดเวลา นึกอยากเข้าฌานก็ปั๊บ ทิ้งกายทันทีปุ๊บห่างไปเลย จนมันคล่องตัวเป็นวสีดีแล้วนี่แหละ เขาถึงจะเอาไปเอาผลของสมาธิไปใช้งาน ทรงอภิญญาสมาบัติ หรือว่าเอาไว้ใช้ในด้านวิปัสสนาญาณ ก็ได้ มันทำให้การพิจารณาสิ่งที่เราต้องการมองเห็นมันก็จะเห็นอย่างกระจ่างชัดเจนลึกซึ้งขึ้นเพราะว่ากำลังสมาธิมันส่ง ถูกไหมล่ะ อย่างนี้มันเหมาะกับคนที่นิสัยเด็ดเดี่ยว เด็ดเดี่ยวตรงไม่ไม่อยากที่จะโดนร่างกายรังแก แล้วก็รู้ว่าวิธีที่เร็วที่สุดแล้วเราพอทำได้ก็คือการอาศัย สมาธิ หลวงพ่อจึงพูดว่าคนที่คล่องอานาปาเนี่ยสามฐาน สามารถระงับทุกขเวทนาได้ ถูกไหมล่ะเอาไม่เจ็บ พอเข้าอารมณ์สมาธิเข้าหายใจเข้ายังไม่ทันจะออกปุ๊บมันก็นิ่งสงบ กายกับจิตมันก็ห่างออกจากกัน เวทนาเราก็ไม่ต้องรู้มัน มันจะเกิดรบกวนกับจิตใจยังไงมันก็มาไม่ถึง มันห่างกันแล้วเนี่ยมันมาไม่ถึง เธอก็รู้สึกมันปลอดโปร่งไหมล่ะ คนหลงว่าความสุขอันเกิดจากการใช้วิธีแบบนี้มันจึงมีสูงเนี่ยเขาเรียกว่าติดในฌานสมาบัติ พอเราติดในฌานสมาบัติติดในอรูปฌานสมาบัติมันก็เลยจมอยู่ไปอย่างเงี้ยเรื่อยไป พอใจเท่านี้นะตายก็แค่ไปเป็นพรหม ยังไปนิพพานไม่ได้ แต่ถ้า คนที่ก็เป็นผู้ที่ทรงสมาธิ รักการทำสมาธิก่อนที่จะเป็นพระอริยสาวกเนี่ย เวลาเป็นพระอริยสาวกแล้วเขาก็ยังรักการทรงสมาธิอยู่นะ เว้นแต่ว่าบุคคลที่ไม่ได้ ทรงสมาธิมาก่อนเป็นพระอริยสาวกและเป็นพระอริยสาวกแล้ว พอเป็นสาวกขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตั้งแต่พระโสดาบันเป็นต้นไปวิปัสสนาญาณมันคลองใจแล้วนะ ทีนี้จะไม่ค่อยเอาสมาธิแล้ว เพราะว่าแต่เดิมเนี่ยก็ไม่ได้เอาสมาธิมาก่อน ถูกไหมล่ะแต่อาศัย บุญความดีที่ทำบารมีมาเพียงพอแล้วเนี่ยจึงได้บรรลุมรรคผล พอบรรลุมรรคผลปุ๊บความเข้าใจในกฎของความเป็นธรรมดามันก็สูง อารมณ์ใจเวลา จะพิจารณาอะไรมันก็เดี๋ยวก็ตายแหละ อ่าเลิกไม่สำคัญ ไม่มีความหมายไม่จำเป็น ไม่มีสาระ อย่างเงี้ย พอไม่มีไม่จำเป็นไม่มีสาระไม่มีความหมายมันก็ไม่ทำสมาธิอะไร คือทำสมาธิแบบแผ่วๆอะได้แต่จะทำสมาธิแบบเพื่อจะแยกกายกับจิตออกจากกันเนี่ยไม่สนใจแล้ว ความสนใจไม่มีแล้ว นี่คนที่เป็นพระอริยสาวกถ้าเริ่มต้นมาจากผู้ที่ไม่ได้รักการทำสมาธิมาก่อนถึงเวลาตอนนั้นเนี่ยเรื่องทำสมาธิเป็นอาวัตจบกัน อภิญญาไม่ได้แอมอด แต่ถ้าคนรักสมาธิมาก่อนที่จะเป็นพระอริยะนะ แล้วคนเหล่านี้ถ้าทรงสมาธิดีมากพอเป็นพระอริยสาวกมักจะเป็นพระอนาคามีเลย ถ้าถึงก็ถึงพระอนาคามีวันนี้พระถ้าถึงพระอนาคามีก็ได้พระทรงผู้ทรงอธิแล้วอธิจิตแล้ว ก็จะสนใจเรื่องของกำลังของจิตเป็นยิ่งใช่ไหมล่ะไม่ค่อยอยากยุ่งกับสังขารร่างกายเท่าไหร่นั้นเขาก็จะรักการเจริญสมาบัติคือสมาธิอยู่แล้ว ในวิปัสสนาญาณเขาก็เคลียร์ใจได้ง่าย การแยกกายกับจิตมันก็ทำได้ไม่ยากเพราะอาศัยวิปัสสนาญาณที่เข้าใจดีแล้ว แต่ว่าไอ้พื้นฐานที่เขาท่านชอบรักการทำสมาธิมาก่อนมันจึงไม่อยากทิ้งไง พอไม่อยากทิ้งก็ทรงสมาธิ อย่างนี้ พระ อริยสาวกที่เป็นพระอนาคามีก็สามารถทรง อภิญญาสมาบัติก็ได้ หรือว่าถ้าคล่องในสมาบัติแปดก็ทรงปฏิสัมภิทาญาณก็ได้ มันเป็นทางของมัน ทั้งหมดเนี่ยมีในเธอบ้างหรือเปล่าไม่รู้ หรือมีอย่างอย่างต้นเลยคือว่า นั่งปั๊บเดียววิปัสสนาญาณเข้าปุ๊บ หายใจเข้า หายใจออกนี่นะนะ เอาก็ตายไม่ออกกูก็ตาย กูจะทำไปทำไมว่าเดี๋ยวก็ตายแล้ววะ ตายไปกูก็ไม่อยากทำอะไรจะไปนิพพานท่าเดียวแหละนอนดีกว่า เออ จบกัน ไม่ต้องฝึกนะถ้ามีแบบนี้เธออย่าไปฝันหวานเรื่องอภิญญานะ ว่ามันไปไม่ได้ มันไม่ใช่ทางไป คนที่เขาจะไปอภิญญาสมาบัติได้ถ้ายังไม่เป็นพระอริยะนะ เขาต้องเห็น ความ เดือดร้อนจากการที่ถูกร่างกายขัดฝางในการเจริญสมาธิ นั้นกำลังใจเขาต้องต้องเด็ดเดี่ยวกับการทิ้งร่างกาย ครูบาอาจารย์หลวงพ่อท่านจึงบอกว่าถ้าคนจะฝึกสมาธิได้ดีต้องตัดร่างกายให้เด็ดขาด นั่งไม่ต้องกลัวตาย ถ้ากลัวตายไม่ต้องไปทำสมาธิ เลิกกัน ทำไม่สำเร็จใช่ไหมล่ะมันต้องตายก็ตายเจ็บก็เจ็บปวดก็ปวดช่างมัน เราจะอยู่กับสิ่งนี้ สิ่งที่เรากำหนดเป็นนิมิตของเรานี่แหละ ไม่พลาดจากใจเลยนะเรื่องอื่นไม่เอา ไม่มากังวลด้วย จะจับลูกแก้วก็ลูกแก้วจะภาวนาบทนี้ก็ภาวนาบทนี้ทำมันอยู่อย่างเงี้ย ทำจนกว่า แกกับข้าเนี่ยห่างกันเนี่ย อย่างเงี้ย เข้าใจไหมมันต้องใช้กำลังใจอย่างนั้นเหมือนคนก็พายเรือต้านน้ำเวลามันเชี่ยวอย่างนั้น ถ้าเราไม่ไปไม่รอดหมายความว่าเราต้องถูกน้ำพัดพาเราไปอีกไกล แต่ถ้าเราไปอีกนิดเดียวเราจะไปถึง เสาแล้ว เดี๋ยวเอาเชือกรัดเสาเราก็เรือเราก็ไม่ไปไหน มาตอนนี้มันต้องจ้ำไม่ขาดใจกันนะว่างั้นเถอะนะ อ่าจริงไหมล่ะจะมาห่วงเมื่อยไม่ได้นะ ห่วงเมื่อยห่วงนู่นห่วงนี่เธอไม่ไม่จำอะ แต่ถ้าใครยังมีอารมณ์ต้องการฝึกอภิญญาสมาบัติก็ต้องคิดถึงกำลังใจของเธอเป็นหลักนะ จำไว้เลยว่าการแลกระหว่างความเจ็บปวดทรมานของสังขาร ที่เธอสามารถจะหนีมันไปได้ กับการที่เธอแลกกับร่างกายที่ทำให้เธอกระสับกระส่ายแล้วเธอก็หนีมันไปได้ด้วยการ พยายามที่จะ ไม่ให้จิตของเธอเผลอกับนิมิตที่เธอจับเอาไว้ แต่เธอรักที่จะอยู่อย่างให้มันปลอดภัยจากร่างกายของเธอด้วยการใช้กำลังสมาธิเป็นตัวช่วยนะ เธอมีสิทธิ์มากเลยที่จะทรงอภิญญา นั่นเรื่องอภิญญาสมาบัติจะว่าง่ายมันก็ง่าย แต่มันง่ายเฉพาะ คนที่มีกำลังใจแบบนี้เท่านั้นนะ ถ้าคนกำลังใจไม่ไม่มีลักษณะคิดแบบนี้มันไม่ง่าย เพราะว่าเดี๋ยวเราก็จะถอน ถอนกำลังใจ ยิ่งเราเป็นคนช่าง พิจารณาพิจารณาถึงประโยชน์ไม่ใช่ประโยชน์มากๆเข้าอยู่แล้วนะไอ้นี่ไม่มีประโยชน์ไอ้นี่ก็ไม่เห็นประโยชน์ไอ้นี่ก็ไม่คุ้มกันไอ้นี่ก็เหนื่อยเปล่าเสียเวลาเปล่า อะไรอย่างเงี้ย แบบนี้เธอไม่ต้องไปอภิญญา ไปนู่นเลยวิปัสสนาเลย ถ้าไม่สุขวิปัสสโกเธอก็ต้องโดดไปนู่น ไปไหนก็ไม่รู้ไปนู่น คำว่าวิปัสสนาญาณมากก็หมายความว่าอย่างน้อยเธอต้องเห็นแล้วว่าละ ภัยอันตรายที่เกิดจากร่างกายของเธอคือความไม่แน่นอนของร่างกาย หรือว่าที่สุดแล้วร่างกายก็ต้องแตกสลายไปไม่มีอะไรจะเหลือเนี่ย มันไม่สำคัญกับเธอเลย ถ้าเธอต้องการจะหนีมันไปให้พ้นเธอก็ต้องมีครูบาอาจารย์คือพระพุทธเจ้า นั้นคนที่จะใช้อภิญญาจิตขึ้นกำลังให้มั่นคง คนคนนั้นต้องถึงซึ่งคุณของพระพุทธเจ้า เป็นพุทธานุสติกรรมฐาน ขึ้นกำลังเนี่ยนะ ทำไมจึงกล่าวว่าขึ้นกำลังแล้วใช้อภิญญาจิตได้ก็เพราะว่าเราใช้กำลังของพระพุทธเจ้าช่วย กำลังของเธอเนี่ยมันช่วยไม่ได้หรอก เพราะกำลังของเธอน้อยเกินไปใช่ไหมล่ะแต่ถ้าเรากำลังจะพึ่งกำลังของพระพุทธเจ้าเธอต้องมีความศรัทธาต่อองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าใช่ไหม ต้องมีเธอต้องศรัทธาแล้วเธอก็ต้องถึงความดีของพระพุทธเจ้าจับใจของเธอเป็นอารมณ์ การทรงอยู่ในอารมณ์ที่มีพระพุทธเจ้าเป็นอารมณ์นี่แหละจะทำให้เธอได้อภิญญาสมาบัติแบบเล็กๆเล็กๆก็ได้อภิญญาครึ่งสองในสามของอภิญญาสมาบัติอย่างเงี้ย ในมโนยิทธิ ที่ หลวงพ่อท่านเมตตา แนะนำครึ่งกำลังเนี่ยก็มาจากพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าสอนเองเลยนะ ว่าให้ลดกำลังลงมา แล้วก็ใช้วิปัสสนาญาณ ใช้กำลังวิปัสสนาญาณช่วย ในกำลังวิปัสสนาญาณช่วยของคนที่เข้าถึงความดีพระพุทธเจ้าได้อย่างมั่นคงดีเขาต้องมีอารมณ์คล้ายพระโสดาบัน มโนยิทธินะ หลักเลย คืออารมณ์ของเธออย่างน้อยในช่วงเวลาที่เธอฝึกหรือตั้งใจจะฝึกอภิญญา แบบสองในสามของอภิญญาสมาบัติคือมโนยิทธิเอาแบบครึ่งกำลังเนี่ยนะได้อภิญญาจิตทางจิตของเธอเนี่ย เธอจะต้องมีฝึกจิตของเธอให้มีอารมณ์คล้ายพระโสดาบันเป็นปกติ ทำไมถึงพูดอย่างนี้ก็เพราะว่าคนที่จะมีอารมณ์มั่นคงต่อพระพุทธเจ้าถือเป็นพุทธานุสติกรรมฐานได้อย่างไม่เสื่อมคลายเนี่ย คือคนที่มีอารมณ์คล้ายพระโสดาบันเท่านั้นเป็นต้นไป ต่ำไปกว่านั้นเนี่ยยังสั่นคลอน ยังถือพระพุทธเจ้าบ้างไม่ถือพระพุทธเจ้าบ้างอย่างนี้เนี่ยยังมี ยังเลงเลสงสัยนะอ่า ยังเอาแน่นอนไม่ได้มันขาดสังโยชน์ข้อที่สองไปไหมล่ะอย่างนั้น คือความไม่มั่นคงต่อพระรัตนตรัยมันมี สนใจไหมล่ะอภิญญาจิต พวกเธอทำได้ อันนี้ได้นอนได้ นั่งได้นอนได้ ท่าไหนก็ได้ได้ทุกท่า สมาธิไม่ต้องเยอะ ไม่ต้องตัดมึงตัดกูขนาดนั้นหรอก แค่ใช้กำลังวิปัสสนาญาณตาม กำลังใจของท่านผู้เป็นพระโสดาบันที่ท่านคิดพิจารณากันได้เราก็แค่เลียนแบบกำลังใจท่าน ไม่ต้องหวังเป็นเหมือนท่านหรอกนะเอาแค่เลียนแบบก็พอ ว่าเอ๊ะพระโสดาบันท่าน ท่านใช้กำลังใจแบบไหน ท่านกลัวอะไรไม่กลัวอะไรบ้าง เนี่ยทำไมท่านจึงเชื่อพระพุทธเจ้าอย่างชนิด เอาเป็นเอาตายหมายความว่ายอมทำทุกอย่างตามที่พระพุทธเจ้าสอน โดยไม่สงสัยในสิ่งที่พระพุทธเจ้าสั่งสอนแม้แต่เรื่องเดียว จะทำได้มากได้น้อยนั่นไปอีกเรื่องนึงนะ ไม่ใช่ว่าทำได้ทุกอย่าง เพียงแต่ว่าไม่ ไม่สงสัยในคุณที่พระพุทธเจ้าทรงสอนมา แล้วตั้งใจทำตามอย่างเอาจริงเอาจัง ท่านบอกอย่างนี้ก็เป็นตามนี้ ทุกคนเกิดมามีกรรมเป็นของของตนมีกรรมเป็นกำเนิดถึงแม้ว่าเป็นกรรมเป็นเผ่าเป็นพันธุ์อย่างนี้ทรงตรัสอย่างนี้เป็นต้น ในความคิดที่เธอปลงใจหรือว่าเวลาพิจารณาเรื่องนี้ลงไป มันอยู่ที่เธอมั่นใจในสิ่งที่พระพุทธเจ้าสอนอย่างนั้นอย่างนี้อย่างนี้เธอเชื่อจริงไหม ถ้าเธอเชื่อหมดใจสิ่งที่มันจะเป็นผลของใจที่เธอเชื่อก็คือว่าเธอจะไม่ลังเลสงสัยกับสิ่งที่เธอเชื่อ ไอ้ที่ไม่หวั่นไหวก็เพราะว่าอะไร จิตมันนิ่งสงบไปอยู่กับธรรมที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสแค่ว่าคนที่มีดวงตาเห็นธรรม ไม่ได้เห็นตามอารมณ์กิเลสตัณหาที่คนหลายๆคนเขาปรุงแต่ง ที่พยายามคุยกันในอารมณ์ของพระอริยะบ่อยๆก็เพื่อให้เธอเนี่ยมีความ เขาเรียกว่า มั่นใจในการที่จะเข้าถึง บางอาทิตย์บางทีก็พูดเรื่องศีลบางอาทิตย์ก็บางทีก็พูดเรื่องพระรัตนตรัยบางอาทิตย์ก็พูดถึงวิปัสสนาญาณก็คือให้เธอมั่นใจไปทีละเรื่องละเรื่องละเรื่องไป เวลาเธอมีความมั่นมั่นคงและเธอลงมือปฏิบัติในระหว่างอาทิตย์ของเธอเนี่ยเธอเอาอย่างเงี้ยไปคิดไปปฏิบัติไปคิดไปปฏิบัติ มันจะไม่ช้าเลยที่เธอจะรักษาอารมณ์คล้ายอย่างน้อยพระโสดาบันได้ แล้วก็ตีตั๋วไปอารมณ์พระอรหันต์เลยมันก็ง่าย เพราะว่าทุนเธอมีแล้วไง อ้าวทุนในความรักในพระพุทธเจ้าเธอมี ถูกไหมล่ะ ทุนในความเข้าใจในวิปัสสนาญาณเธอมีเธอก็ไม่กังวลกระสับกระส่าย ทุนในความดีที่เธอรักษาศีลเธอมี ทุนในเรื่องของการทำความดีในการให้ทานจาคะของเธอก็มี คือถ้าจะมีทุนอย่างนี้พร้อมเนี่ย เวลาลงมือปฏิบัติฝึกมโนยิทธิมันก็ไปกันไม่ไม่ยาก เพราะเราพร้อมที่จะรับ ความรู้เหล่านี้ไปแล้วเธอก็สามารถพิสูจน์ได้ตัวของเธอเองได้ ในอารมณ์อภิญญาจิตมันไม่ต้องหลับตาก็แล้วก็ลืมตากันอย่างนี้นะ ความรู้สึกทางใจคล้ายตาทิพย์ หลวงพ่อบอกพูดเท่านี้ เราจะไปเอาอะไรมากไปเท่านี้ทำไมล่ะสมาธิเราได้แค่นี้เราก็มีความรู้สึกทางใจ ถ้าสมาธิวันไหนฝึกดีหน่อยมันอาจจะมีความรู้สึกทางใจแล้วก็มีภาพปรากฏตามมาก็ได้ นั่นก็เป็นเรื่องของแถม มันก็ไม่จำเป็นจะต้องไปสนใจเรื่องภาพใช่ไหมล่ะให้สนใจความรู้สึกทางใจที่มันมีสภาพเป็นเหมือนคนที่ก็มีตาเป็นทิพย์ เขาเห็นได้อะไรได้แต่เราจะรู้สึกได้ว่าเราเห็นอย่างนั้นเราเห็นแบบนี้